นี่คือรูขนาดจริงครับ ข้างในก็จะเล็กกว่านี้นิดนึงครับผม นะฮะรูใหญ่มากเนี่ยแบบนี้เลยครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะใส่ดูรูปลาไหลรูนี้ครับโอ้อย่างสวยนะครับผม ดูครับเอาหอยเข้าไปกินครับ ดูหอยอยู่นี่ อ่ะทำไมเชือกเป็นอย่างนั้นล่ะ ตึงไหม โอ้ตึงครับผม เชือกนี้ตึงรูใหญ่ครับ เชือกนี้อาจจะตึงมั้ง ดูดูหมายครับหมายเป็นแบบนี้ครับ นี่แล้วถ้าเกิดทุกคนไปไหนมาไหนเห็นเห็นเป็น เกาะกลางหรือว่าขอบๆแล้วมีต้นไอ้นี่อยู่นะเขาเรียกว่าต้นต้นบัวบ่ต้นบอน ต้นบอนมั้งนะครับเนี่ยปลาไหลไม่ชอบมาอยู่ครับเนี่ยไอ้ตรงนั้น มีตอไม้อยู่นะครับรูอยู่ตรงนั้นแหละรูหนึ่งแต่รูใหญ่ครับ แต่ไม่อยู่แล้วนะครับโคลนเต็มเลย เสียดายมากครับผมไม่รู้มีคนเอาไปหรือว่าเขาย้ายรูนะครับ น่าเสียดายครับ ลืมบอกอย่างหนึ่งครับผม ผมไปเจอของแบบอ้วนน่าเศร้ามากเลย ก่อนที่ผมจะมาหมายเนี่ยผมไปหมายหนึ่งนะครับก็ห่างขี่รถไปข้างบนฝั่งนู้น ไปเจอหมายตรงนั้นก็เคยหาปลาไหลตอนแรกเมื่อปีที่แล้วนะครับตอนช่วงแรกก็หัดหาปลาไหลก็ได้ปลาไหลใหญ่นะครับผม ก็ได้หาเจอแค่รูเดียวเพราะตอนนั้นหายังไม่เก่งนะครับ ก็ไปตอนนี้อีกมีรอยเหมือน เหมือนรอยหาปลาไหลแต่มันรอยแปลกๆมันเป็นเหมือนรอยเล็กๆบางๆครับเป็นคู่กันห่างกันห่างกันประมาณคืบหนึ่ง รอยคู่คู่เอ๊ะมันรอยอะไรผมว่าเหมือนสังหรณ์ใจแล้วเหมือนมันคุ้นๆพอไปเจอโอ้โหเท่าแขนนะครับ ปลาไหลครับผมมันใหญ่เท่าแขนก็ว่าไปก็เกินไปมันก็ประมาณ ประมาณเกือบโลอ่ะเอามันใหญ่จริงพี่น้องรูมันขนาดนี้ มันขึ้นมาตายครับโดนช็อตครับผมโดนช็อตแล้วถึงเหมือนว่ามัน เขาดินมันแข็งนะมันอยู่บนบกดินมันแข็งแล้ว เขา อ่ะเรียกว่าอะไรเขาเอาขุดไม่ได้อ่ะเหมือนจะขโมยมาช็อตหรือเปล่าตอนคืนหรือเปล่านะครับผมก็ไม่แน่ใจ พอไปดูตอนเนี้ยมันขึ้นมาตายครับน่าจะตายประมาณสองสองสามวันนะเพราะว่ารูมันอ่ะผมล้วงเข้าไปขี้ขี้ตมเต็มเลยนะครับผมขี้โคลนเต็มเลย โอ้เสียดายมากพี่น้องเล่นช็อตปลาแบบนี้ปลาอย่างอื่นมันไปหมดเลยนะ ไม่ใช่แค่ปลาไหล ใส่เบ็ดเนี่ยมันไม่กินแล้วก็ไม่ได้ตัวมันแต่ถ้าช็อตปลาไหลเนี่ยถ้าเกิดมันช็อตแล้วมันไม่ยอมขึ้นมามันตายเนี่ยเราก็ไม่ได้กินตัวมันแถมมันมันขยายพันธุ์ต่อไม่ได้นะพี่น้องหาแบบนี้ดีกว่าอย่าไปช็อตปลาเลยครับ อย่างอื่นก็โดนหมดกุ้งหอยปูปลาเป็นหมันหมดครับผมคนโดนช็อตยังเป็นหมันเลย เนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปใส่กันครับผมนี่คือรูขนาดจริงครับข้างในก็จะเล็กกว่านี้นิดนึงครับผม นะฮะรูใหญ่มากเนี่ยแบบนี้เลยครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะใส่ครับ เอาละครับผม เจอปลาไหลหนึ่งรูครับ นี่ฮะนอกนั้นก็ แหวกเข้าไปมีแต่รูเล็กๆครับผม ไม่ถูกใจครับ รูนี้ใช้ได้อยู่นะฮะ อาจจะไม่ได้ใหญ่อะไรนะครับผมเพราะว่าใหญ่ๆเจอแค่รูเดียวยังไม่กินครับ เดี๋ยวจะลองย่อนดู เผื่อขึ้นมากัดนะครับผม ขึ้นมากัด นิ่งยังนิ่งอยู่ครับ รูปปลาไหลล้านเปอร์เซ็นต์ครับแต่ไม่รู้ว่าอยู่ข้างล่างอยู่อยู่ข้างบนครับเนี่ย มีรูไปทางนี้ด้วยเนี่ยฮะ เสียเวลาครับผม ใส่เข้าไป อ่ะแค่นี้พอครับ พามาดูรูปลาไหลรูนี้ครับโอ้อย่างสวยนะครับผม ดูครับเอาหอยเข้าไปกินครับ ดูหอยอยู่นี่ เดี๋ยวจะลอง ส่งเหยื่อดูครับ เผื่ออยู่ใกล้ๆรูครับ ไม่ขึ้นมาครับทุกคน ยังนิ่งเฉยครับเดี๋ยวนะเอาหอยถ้าเป็นอย่างนี้เอาให้เอาหอยออกนะครับ โอ้ย โอ้ ดูน้ำขึ้นน้ำลงครับโอ้น้ำพุ่งออกมาครับ นี่ครับ ดูไปทางน้ำทางนู้นครับลงน้ำครับผม ปลาไหลร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ป๊าดหอยครับกิน หอยอยู่ปากรูเลยครับสุดยอดใส่ครับผม เอาแล้วครับผมเย่ครับ อ่ะ แค่นี้ครับผม เขาขึ้นมากิน เอาละเรียบร้อยครับผม อ่ะโอเคทุกคน เอาละครับทุกคนรูนั้นที่ถ่ายให้ดูที่เอาหอยไปกินในรูครับอยู่หน้าปากรูก็เป็นรูสุดท้ายที่ใส่ครับ รูใหญ่รูแรกยังไม่กินครับผม โอ้ใหญ่มากกินช้าช้า โอเคยังไงขออยากกลับบ้านก่อนครับผมเดี๋ยวมาว่ากัน พรุ่งนี้เช้าครับผมสายๆอ่ะตรงนี้มาตรงนี้อันตรายครับขบมาสายๆแล้วกันนะครับผมไปเจอกันตอนเช้าครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับผม <laughs> สายๆครับผมหมายนี้ขออนุญาตมาสายๆครับ แบบเห็นชัดเลยนะฮะเพราะว่าเป็นหมายที่ติดป่าครับอันตรายมากครับผม ผมก็ไม่ได้รู้สึก ปลอดภัยเลยนะครับผมตั้งแต่มาใส่แต่เมื่อวานเนี่ยก็รู้สึกกลัวๆแต่ว่าก็ต้องมาครับเพราะมันไม่มีหมายจะไป <laughs> ไปเดี๋ยวไปดู ไอ้นี่ผลงานดีกว่าว่าจะมีผลงานติดไม้ติดมือกลับบ้างไหมเมื่อวานไม่มีสักตัวครับผมไปครับ ตรงนี้ก่อนเลยครับ จะไม่ผิดตรงนี้ก่อนเลย ใส่ปลาไหลไว้ หลังหนึ่ง วาง โอ้โห ทำไมเชือกเป็นงั้นน่ะ ตึงไหม โอ้ตึงครับผม ตึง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 สักครู่ครับผม อ่ะโอเคครับ ดูว่าจะได้ไหม ตึงขนาดนี้ พลาดมาหลายช็อตแล้ว เงี้ยวอันนี้ก็พลาดครับ <laughs> นั่นไง โอ้ ไม่ติดครับผม เหยื่อหมด โอ้โหเซ็งเนี่ยครับ ไม่เป็นไรครับ หลุดแล้วหนึ่งแต้ม เอาละ ดูตรงนี้ต่อครับ อันนี้รูใหญ่อยู่นะ นะ ตรงนี้ได้ไหมเนี่ย ได้ได้อยู่ ตรงนี้รูใหญ่ไม่รู้ติดไหม รูอยู่ในน้ำครับ บนบกไม่เจอ มีรอยคนมาหาแล้วนะครับผม แต่รูนี้เขาไม่ได้หาเพราะว่าส่วนมากเขาจะหาแต่บนบกนะครับ เฮ้ย ตึงว่ะเฮ้ย ไอตัวนี้ตึงว่ะ เชือกนี้ตึงรูใหญ่ครับ เชือกนี้อาจจะตึงมั้ง นี่ดูดิ เอาเอาเอา ตั้งกล้องแป๊บนึงครับไปไปครับผม ตั้งกล้องใกล้ๆไม่ได้ครับมันติดน้ำครับเดี๋ยวกล้องล้ม โอ้ย เอาอันนี้ก่อนเลยครับ ไม่รู้จะอันนี้ไหมตึงแต่ตึงเปี้ยเลยนะ ดูจากสายก็รู้เลยครับตึง รูใหญ่ครับผม ติดไม่น้อเลย อ้าว เชือกผ่อนนะครับ แต่ว่ามันสายมันไม่ตรงที่รูที่ใส่นะ ผมใส่ไปทางนี้ครับ ปลามากินอีกป่ะเนี่ย แต่สายมีอีกทางหนึ่ง เฮ้ยเอา ได้เฉยพี่น้องแต้มแรกมาแล้วครับ แต่ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ อืม มาแล้วครับผมแต้มแรกครับผม เดี๋ยวให้ดูผลงานสักครู่ครับเดี๋ยวดึงอันนี้ก่อน อันนี้ก็เหมือนออกนอกรูหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ เอาละ มีเสียงนกเสียงกาคอยกล่อมด้วยนะครับ เพราะเพราะพริ้ง เอาละมาละ โอ้ นี่เหยื่อหมดครับผม ไม่ติดครับ อันนี้เหยื่อหมด ลูกใหญ่เลยอันนี้ครับ ตัดเชือกครับ ตัดเชือกปลาไหล โอ้รูใหญ่ครับ โอ้ย เอาละโอเคเรียบร้อยครับผม ไปดูไอ้รูที่มันเอาหอยไปกินอยู่หน้าปากรูครับ โอ้เดินยากครับผม โอ้โห มันรีบเจอแค่รูเดียวครับ โอ้ไม่กินครับผมแต่กินเอาขวด ดึงแล้วนี่ โอ้โหไม่ยอมกินครับ ปาด เอาหอยก็ไปกินขนาดนั้น ดูครับ <laughs> ไม่ยอมกิน เออ ยอมใจเลย โอ้ โอเคครับผมผมวางคอยมาซ้ำครับ อ่ะไปดูรูบนบกครับผมรูใหญ่มากๆครับ ภาวนาให้กินนะพี่น้องรูใหญ่มากๆแล้วก็รูปลาไหลร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ รูแทงลงน้ำแล้วก็ ผมทำน้ำขุ่นนะแป๊บเดียวน้ำใสครับ แป๊บเดียวเองน้ำพุ่งมาพูแป๊บเดียวน้ำใสครับ ใส่เบ็ดไปสองอันเลยรูเดียวครับ ดูจะได้บ้างไหม ช่องอื่นได้ไปหมดแล้ว ผมผมขอกิน ไหนเอ่ยอยู่นี่ครับ ตึงไหม โอ้โหสุดยอดครับผม ไม่เคยทำให้ผิดหวังครับ ไม่กิน โอ้โห ไม่รู้จะทำยังไงพี่น้องเจอหนาเจอรูเนี่ยรูบนบกนะเนี่ย ไม่ยอมกินครับ โอ้ ยอมใจเลยทุกคน ไม่ ผมดูช่องพันต้อมครับก็หาก่อนหน้าผมไปประมาณ สองเดือนมั้งโอ้โหปลาไหลกินเอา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 เลย ผมไม่ไม่กินเลย แต่ถ้าเปลี่ยนเหยื่อแล้วพี่น้องต้องหาเหยื่อไส้เดือนใส่นะครับ ดูว่าจะหาเจอไหม ไปน้องกู้ สุดๆแล้วพี่น้อง รูใหญ่ๆไม่ยอมกินครับ โอ้โห เหลือเชื่อครับไอ้ที่กินก็ไม่ติดครับ ยังดีได้มาหนึ่งแต้ม เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน ติดไหม รอยเขากุยหาเต็มเลยครับ เขาใส่ก่อนหน้าเบ็ดคันเบ็ดยังอยู่อยู่เลยเอาเหมือนเอาเบ็ดปัก มาใส่อันนี้ครับ เฮ้ยอันนี้เฮ้ยอันนี้ตึงเลย เอาแล้วทุกคน ตั้งกล้องแป๊บนึง โอ้ตึงเปี้ยเลย เชือกตึงเปี้ยเลยครับ ยอด อันนี้รูอยู่ในน้ำนะผมไม่ได้อยู่บนบกนะ โอ้โห ติดอะไรเนี่ย เอออ่ะมาแล้ว โอเคได้เลยครับ มาไหม ไม่มาครับโอ้โห โอ้ อะไรครับนี่ อ่ะโอเคครับผม ก็ได้ตัวเดียวครับ ไปเดี๋ยวกลับบ้านกันดีกว่าครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวค่อยว่ากัน หาเหยื่อใช้เดือนได้เดี๋ยวจัดเลยครับผม ไปครับ